สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่8กันต่อเป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่19ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า82เรื่องพระวักกะลิเริ่มตั้งแต่โสกิรายัสมาสาวะทียังพรามณกุเลเป็นต้นไปกิระได้ยินว่าโสอายัสมา วัคคิตเถโรอ่านว่าพระเถระชื่อว่าวัคคิผู้มีอายุนั้นนิพพติตาวาบังเกิดแล้วพรามณกุเลในตระกูลแห่งพรามสาวัติยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีวายาปโตผู้ถึงแล้วซึ่งวัยทิตสวาเห็นแล้วตถาคตังซึ่งพระตถาคตเจ้าปาวิถังผู้เสด็จเข้าไปแล้วบินดายะเพื่อบินดาโอโลเกตาวา แลดูแล้วสรีระสัมปติงซึ่งพระสรีระสมบัติสัตถุของพระศา,าสดาอติโตไม่อิ่มแล้วสรีระสัมปติทัศนนะด้วยการเห็นซึ่งพระสรีระสมบัติปปัจจิตวาบวชแล้วสันธิเกในสำนักสัตถุของพระศา,าสดาจินตเนนะขึ้นมานะครับด้วยความคิดอิติว่าอาหารอันว่าเราลาภิสามิ จากได้ทัดถุงเพื่ออันเห็นตถาคตังซึ่งพระตถาคตเจ้านิจจกาลังสิ้นการหนึ่งนิดเอวังด้วยประการ,รชนีอิติดังนี้อัตนาอันตนทิเตนะผู้ดำรงอยู่แล้วยัตถา,ถาเนในที่ใดสักกาอาจปัิิตุงเพื่ออันเห็นทะสะพลังซึ่งพระทศพ์ ทิโตผู้ยืนแล้วตัดถา,ถาเนีในที่นั้นปาหายะละแล้ววัดตานิซึ่งวัดทั้งหลายสัจชายกรรมฐานะมณสิการาทีนี้มีการสาธยายและการกระทําไว้ในใจซึ่งกรรมฐานเป็นต้นโอโลเกนโตวิจารติย่อมเที่ยวแลดูอยู่สัทธารังซึ่งพระศาสดาสัทธาอันว่าพระศาสดา ยานะปริปากังทรงยังความสุขรอบแห่งยานตัสสะเีรสะของพระธีรนั้นอาคเมนโตให้มาอยู่อาวัตวาไม่ตรัสแล้วว่าจนังซึ่งพระดำรัดกินจิอะไรอะไรยัตวาทรงทราบแล้วอิติว่ายานังอันว่ายานอาสสะวกคลิตะของพระวกลินั้น ข้าตังถึงแล้วปริปากังซึ่ง,งความสุขรอบอิธานิในการนี้อิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วอิติว่าวักกะลิดูก่อนวักกะลิกิงประโยชน์ังอันว่าประโยชน์อะไรปูติกายเยนะด้วยกายอันเปื่อยเน่าอิมิดานี้เตอันเธอทิถเณเห็นแล้ววักกะลิดูก่อนวักกะลิปุคโล อันว่าบุคคลโยโขไดแลปัส,สติย่อมเห็นทำมังซึ่งทมโสปุกโรโลนว่าบุคคลนั้นปัส,สติชื่อว่า,า,ย,วาสสย่อมเห็นมังซึ่งเราโยปุกโลนว่าบุคคลใดปัสติย่อมเห็นมังซึ่งเราโสปุกรโลนว่าบุคคลนั้นปัส,สติย่อมเห็นทำมังซึ่งทมอิติดังนี้โอวัติตรัสสอนแล้ว โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นสัทธาราโอวัติโตปิแม้ผู้อันพระศา,าสดาตรัสสอนแล้วเอวังอย่างนี้นะสะกติย่อมไม่อาจสัตถุทัศนังปะหายะอัญญะคันตุงเพื่ออันละแล้วซึ่งอันเห็นซึ่งพระศาสดาไปในที่อื่นนั่นเทียวอาถาครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา กินเตตาวาทรงดำริแล้วว่าอะยังพิกขูอันว่าภิกษุนี้อะละพิตาวาไม่ได้แล้วสังเวคังซึ่งความสังเวชนะพุทธิสติจักไม่รู้สึกอิติดังนี้วัสูปนายิกายะครั้นเมื่อดิถีเป็นที่น้อมเข้าไปใกล้ซึ่งการฝนอุปกตรถายะตั้งใกล้แล้ว คันตวาเสด็จไปแล้วราชกระหังสู่เมืองชื่อว่าราชคือปนาเมติย่อมทรงขับไล่นางเถรังซึ่งพระเถระนั้นอิติว่าวักกะลิดูก่อนวักกะลิ ราวางกันว่าเธออาเปหิจงหลีกไปอิติดังนี้วัดสูปนาญิกาทิเสในวันคือดิถีเป็นที่น้อมเข้าไปใกล้ซึ่งการฝนโสเถรนว่าพระเถรานั้นจินเตตาวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าสถานว่าพระศาสดาณอาลปฏิย่อมไม่ตรัสเรียกมังซึ่งเราอิติดังนี้อาสะโกนโตเมื่อไม่อาจถาตุงเพื่ออันดำรงอยู่ มมุข,ขในที่พร้อมพระพักสัตถุของพระศาสดาเตมาสังตลอดประชุมอย่างเดือนสาอาภิรุหิขึ้นเฉพาะแล้วคิดชกูตังสู่ภูเขาชื่อว่าคิดชกูจินตเนนะด้วยความคิดว่าจริงประโยชน์ังอันว่าประโยชน์อนะไรไม่หังของเราชีวิตเตนะด้วยชีวิตอหังอันว่าเราอัตตานางยังตนปาเตสามิจากให้ตกไปปัพตาจากภูเขาอิติดังนี้ส,สถานว่า พระศาสดายัตวาทรงทราบแล้วกิละมะนะภาวังซึ่งความเป็นคืออันลำบากตัสสะเทระสะของพระเถระนั้นจินเตตวาทรงดำริแล้วว่าอายังพิกขุอันว่าภิกษุนี้อัลพันโตไม่ได้อยู่อัศสาสังซึ่งความปลอบโยนสันติกาจากสำนักปะมะของเราอุปนิสยัง ยังอุปนิสัยมัคคะพลานังแห่งมรรคและผลทั้งหลายนาไสยะพึงให้ชิบหายอิติดังนี้มุนจิทรงเปล่งแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมีทัดเสตุงเพื่ออันทรงแสดงอัตานังซึ่งพระองค์อัฐะตัดบทเป็นอัฐะพวกอัฐะนะครับอัฐะครั้งนั้นโสโกอ่านว่าความโศกตาวะมหันโตปีแม้อันใหญ่เพียงนั้น อัตตะธีระตะของพระเถระนั้นปหียิเสื่อมสิ้นแล้วปัฏฐายะจำเดิมสัตถุทิฏฐาลารตแต่การแห่งพระาศาสดาอันตนเห็นแล้วสัทธาอันว่าพระาศาสดาอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้อิติว่าพิกขุอันว่าภิกษุปามโมชะะหุโลผู้มากด้วยความปรามโมทปะสันโน เริ่มใสแล้วพุทธศาสนในพระพุทธศาสนาอาธิคัจเฉพึงบรรลุปะทางซึ่งบทสันตังอันสงบแล้วสังขารูปสมังอันเป็นที่เข้าไปสงบแห่งสังขารสุข,ขังอันเป็นสุขอิติดัดงนี้เถรสะพาลวัปปีติปาโมทชงังอุปาเทตุงเพื่ออันทรงยังปีติและปราโมดมีกำลังให้เกิดขึ้นแก่พระเถระ ปูเรนโตเทวตาวิเศษูวิยะราวกะอันว่าเทวดาผู้วิเศษสุกตะลากังยังสะอันแห้งให้เต็มอยู่ปูเรนโตนะครับโอเคนะด้วยห่วงน้ำตัดสัตวตัดบุเป็นตัดสะบกอัดโถนะครับไม่ต้องตั้งอับนะครับอัดโถอันว่าเนื้อความตัดสะคาถาวนจนสะแห่งคำอันเป็นพระคาถา,านั้นว่า พิกูอันว่าพิกษุปราโมชพระหูโลผู้มากด้วยความปราโมดปะกติยาปีแม้ตามปกติโรเปติย่อมปลูกปะสาทางซึ่งความเลื่อมใสพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาโสพิกูอันว่าพิสุนั้นปะสันโนเลื่อมใสแล้วพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาเอวังอย่างนี้อะทิคัตไชาย,ยะพึงบรรลุ ปะทังซึ่งบทสันตังอันสงบแล้วรัตนามังมีชื่ออันได้แล้วว่าสังขารูปะสมังเป็นที่เข้าไปสงบแห่งสังขารสุขังเป็นสุกอิติดังนี้คือว่าไขมหาตัวนิพพานังนะครับนิพพานังซึ่งพระนิพพานอิติดังนี้บันเดเตนะอันบัดิตเวทิตับโพพึงทราบ จะปนะก็แลสัทธาอันว่าพระศตสดาวัตวาครั้นตัดแล้วเป็นประโยสานะการกิริยาคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ปะสาเรตตาทรงเหยียดออกแล้วหัดถังซึ่งพระหัดวักคฤตเถรสะแก่พระเถระชื่อว่าวัคคิอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้อิติว่าวัคคิดูก่อนวัคคิ ตวังกันว่าเธอเอหิจงมาตวังกันว่าเธอมาพายิอยากกลัวแล้วตวังกันว่าเธอโอโลเกหิจงแลดูตถาคตังซึ่งพระตะถาคตเจ้าอหังอันว่าเราอุทธฤทิสามิจากยกขึ้นตังซึ่งเธอวะตัวนี้คืออิวะนะครับหัตถาจริโยอิวะเพียงดังอันว่าควานช้างอุทธรันโตยกขึ้นอยู่ กุนชะรังซึ่งช้างสันนังตัวจมแล้วปังเกในเปลือกตมวักกะลิดูก่อนวักกะลิตะวงังกันว่าเธอเอหิจงมาตะวงังกันว่าเธอมาพายิอยากกลัวแล้วตะวงังกันว่าเธอโอโลเกหิจงแลดูตถาคตังซึ่งพระตะถาคตเจ้าอาหารกันว่าเราอุทริสามิจากยกขึ้นตังซึ่งเธอวะนี่คืออีวะนะครับ จันที่มังอิวะผู้เพียงดังพระจันทร์ราหุกไคตังอันอันราหูจับแล้วอิติดังนี้โสเถรนว่าพระเถระนั้นพลวัปปีติงยังปีติมีกำลังอุปาเทตวาให้เกิดขึ้นแล้วจินตเนนะด้วยความคิดว่าทสศพโลอันว่าพระทศพลมีอันเราทิถจะเห็นแล้วด้วย วจนังขึ้นมานะครับอ่านว่าพระดำรัสว่าตะวังนั้นว่าเธอเอหิจงมาอิติดังนี้เมอันเราลัดทางได้แล้วด้วยอิติดังนี้จินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่ามยยาอันเราคันตับพังพึงไปกุโตตุโขข้างไหนหนอแลอิติดังนี้อปัสสันโตไม่เห็นอยู่คำนะมักคัง ซึ่งหนทางเป็นที่ไปอุป,ปติตวาเหาะขึ้นแล้วอากาศเสในอากาศสัมมุขเขในที่พร้อมประพักทศะพละสะของพระทศพลปฐมปาเทครั้นเมื่อเท้าที่หนึ่งทิเตตั้งอยู่แล้วปรับพระเตบนภูเขาเอวะนั่นเทียวอาวัชันโตนึกถึงอยู่สัทธาราวุตตะคาถัง ซึ่งคาถาอันพระศาสดาตรัสแล้ววิคัมเพตตวาผมแล้วปีติงซึ่งปีติอากาเสเอวะในอากาศนั่นเทียวปัตตวาบลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัตตหกับปฏิสัมพิทาหิด้วยปฏิสัมพิทาทั้งหลายตะถากตังวันทมาโนวะถวายบังคมอยู่ซึ่งพระตถาคตเจ้าเทียวโอตรตตวาข้ามลงแล้ว อาถาสิได้ยืนแล้วสันนิเกในสำนักสัตตุของพระศาสดาอาถาครั้งนั้นสัตถาอันว่าพระศาสดาทะเปสิทรงตั้งไว้แล้วนางเถรังซึ่งพระเถระนั้นอคัตฐานีในตำแหน่งอันเลิศสาวกานางกว่าสาวกทั้งหลายสัทธาที่มุตตานางผู้หลุดพ้นแล้วด้วยศรัทธาอภรภาคีในการอันเป็นส่วนอื่นอีกอิติดังนี้แล ุดประโยคนะครับตรงนี้ให้แปลว่าดังนี้แหละนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่8ดก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้กลับไปทบทวนดูใหม่ครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาในบาดีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญทุกทกท,กท่านทูน